ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับนำหลักกฎหมายดีๆเนี่ยมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโดยปกตินะครับทนายอ้อนะครับก็จะนำเสนอนะครับเกี่ยวกับเรื่องคดีอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับแต่ว่าวันนี้ครับถึงแม้จะไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับแต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับละเมิดนะครับละเมิดนะครับกฎหมายเนี่ยเขาวางเอาไว้นะครับอยู่ในมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับถ้าหากมีการกระทำละเมิดกันเกิดขึ้นนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นนะครับเขาได้รับความเสียหายเนี่ยผู้ที่ถูกกระทำละเมิดเนี่ยนะครับเขาก็มีสิทธิ์ที่จะมาใช้สิทธิ์ทางศาลนะครับเพื่อที่จะมาฟ้องร้องนะครับกับผู้ที่กระทำละเมิดได้คดีนี้ครับก็เป็นเรื่องของละเมิดด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าการที่เราเนี่ยนะครับจะไปฟ้องร้องนะครับกับผู้ที่มากระทำละเมิดเนี่ยนะครับก็โดยปกตินะครับเราก็ต้องมาคำนึงหรือว่าเราต้องมาดูด้วยนะครับเรื่องที่เกี่ยวกับอายุความทางละเมิดการที่ผู้เสียหายนะครับจะไปใช้สิทธิ์ฟ้องร้องนะครับกับผู้กระทำละเมิดเนี่ยเราต้องรู้ก่อนเลยนะครับว่าอายุความทางละเมิดนะครับเขาเนี่ยวางหลักเอาไว้นะครับอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา สี่ร้อยสี่สิบแปด วรรคหนึ่งซึ่งคดีนี้นะครับที่ทนายอ้อเอามาเทียบเคียงนะครับคดีนี้ครับก็เป็นเรื่องของการละเมิดซึ่งเกิดขึ้นนะครับจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับของพนักงานนะครับทีนี้นะครับข้อเท็จจริงนะครับเป็นแบบนี้นะครับว่าคดีนี้ครับโจทก์เนี่ยนะครับเขาเนี่ยก็ได้ไปทำการตรวจรักษาสุขภาพประจำปีนะครับซึ่งเขาเนี่ยไปตรวจนะครับแต่ว่าผลการตรวจเนี่ยนะครับก็คือว่าแพทย์นะครับซึ่งเป็นพนักงานเนี่ยของโรงพยาบาลนะครับดังกล่าวเนี่ยได้วินิจฉัยนะครับผลการตรวจสุขภาพนะครับของโจทก์ในคดีเนี่ยว่ามีความปกติดีนะครับซึ่งวินิจฉัยมานะครับแล้วก็บวกกับว่าแพทย์เนี่ยนะครับลงลายมือชื่อเนี่ยในใบผลการตรวจด้วยนะครับว่าโจทก์เนี่ยนะครับมีสุขภาพแข็งแรงทั้งทั้งที่จริงๆแล้วนะครับผลการตรวจดังกล่าวเนี่ยซึ่งไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับก็คือว่าพอหลังจากที่โจทก์นะครับซึ่งเขาไปใช้บริการการตรวจนะครับสุขภาพประจำปีเนี่ยผลการตรวจออกมาเนี่ยว่า คนไข้นะครับหรือโจทก์เนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงนะครับแต่ว่าหลังจากที่ตรวจไปเนี่ยนะครับไม่นานเท่าไหร่เนี่ยโจทก์นะครับมีอาการเนี่ยรู้สึกว่าปวดท้องนะครับอย่างรุนแรงทีนี้ครับโจทก์เนี่ยก็เลยได้ไปตรวจที่อีกโรงพยาบาลหนึ่งนะครับผลการตรวจเนี่ยออกมานะครับว่าโจทก์นะครับเขาเนี่ยเป็นมะเร็งตับนะครับโอ้โหคดีนี้ก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับซึ่งขัดแย้งกับผลการตรวจนะครับที่โจทก์นะครับไปใช้บริการเนี่ยอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะครับทีนี้ครับพอโจทก์เนี่ยเขาเนี่ยไปตรวจอีกที่โรงพยาบาลหนึ่งนะครับแล้วก็ไปตรวจซ้ำนะครับอีกโรงพยาบาลหนึ่งเป็นโรงพยาบาลที่สามนะครับซึ่งผลการตรวจเนี่ยของสองโรงพยาบาลหลังเนี่ยนะครับยืนยันมาเลยนะครับว่าโจทก์เนี่ยเป็นมะเร็งนะครับเป็นโรคร้ายเลยนะครับซึ่งถ้าสมมุติอย่างเกิดว่าตอนที่โจทก์นะครับไปตรวจเนี่ยกับโรงพยาบาลแรกเลยนะครับแล้วถ้าสมมุติอย่างเกิดว่าโจทก์เนี่ยทราบนะครับว่าโจทก์เนี่ยเป็นโรคนะครับหรือว่ามีโรคร้ายแรงอะไรต่างๆเนี่ยแพทย์โรงพยาบาลแรกเนี่ยก็ควรที่จะต้องตรวจพบนะครับแต่ว่าโจทก์นะครับเพิ่งจะมาทราบภายหลังนะครับที่นี่ครับพอโจทก์เนี่ยก็ได้ขอผลการตรวจนะครับจากโรงพยาบาลแรกนะครับเพื่อที่ว่ามาวินิจฉัยนะครับว่าให้ว่าตรงกับที่โรงพยาบาลหลังเนี่ยนะครับตรวจมาเนี่ยว่าตกลงนะครับโรงพยาบาลไหนเนี่ยตรวจสอบนะครับถูกต้องนะครับเพราะโจทก์เนี่ยก็เจ็บป่วยนะครับอย่างรุนแรงเลยคดีเนี่ยครับถึงแม้ว่าโรงพยาบาลแรกนะครับกับนายแพทย์ซึ่งเขาเนี่ยทำการตรวจนะครับจะไม่ได้เป็นคนทำให้โจทก์เนี่ยถึงแก่ความตายนะครับเพราะว่ามะเร็งเนี่ยนะครับไม่ได้เกิดจากการกระทำของจำเลยทั้งสองในคดีนี้นะครับคดีนี้ครับโจทก์นะครับมาฟ้องโรงพยาบาลนะครับเป็นจำเลยที่หนึ่งและก็ฟ้องแพทย์ผู้ตรวจนะครับเป็นจำเลยที่สองในคดีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคดีนี้ครับก็ต้องนำเรียนเลยนะครับว่าโจทก์นะครับถึงแก่ความตายนะครับหลังจากที่โจทก์ยื่นฟ้องคดี แล้วก็หลังจากที่ศาลชั้นต้นเนี่ยตัดสินคดีแล้วนะครับโจทก์เนี่ยถึงแก่ความตายเนี่ยในชั้นอุทธรณ์นะครับคดีเนี่ยก็ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับแม้กระทั่งกับทางโรงพยาบาลเองหรือจากกับทางแพทย์ผู้ตรวจเองก็ดีนะครับเนื่องจากว่าการทำงานเนี่ยอาจจะมีการผิดพลาดกันได้แต่ที่ทนายอ้อนะครับนำเรื่องราวเรื่องนี้นะครับมานำเรียนเนี่ยก็ไม่ได้มีเจตนานะครับที่จะไปซ้ำเติมกับโรงพยาบาลหรือกับแพทย์ท่านใดนะครับเพียงแต่ว่าเรานะครับอยากจะให้มาดูนะครับว่าเป็นข้อกฎหมายนะครับซึ่งเราเนี่ยจะได้เอามาเรียนรู้กันนะครับว่าการที่เราเนี่ยนะครับสมมุติยังเกิดว่าถูกกระทำละเมิดแล้วเนี่ยนะครับเราเนี่ยต้องใช้สิทธิ์นะครับภายในกรอบเวลาที่กฎหมายกำหนดนะครับคดีเนี่ยครับเขาฟ้องโรงพยาบาลเนี่ยนะครับเป็นจำเลยที่หนึ่งฟ้องนายแพทย์ผู้ตรวจนะครับตรวจผลว่า ผู้ตายเนี่ยนะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับซึ่งขัดกับความเป็นจริงนะครับเป็นจำเลยที่สองในคดีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าทั้งสองท่านเนี่ยนะครับถือเป็นลูกหนี้ร่วมกันเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็คดีเนี่ยครับขึ้นมาเนี่ยสู่ศาลฎีกาเลยนะครับคดีเนี่ยครับมาเป็นอุทาหรณ์เลยนะครับเราเนี่ยจะได้นำหลักเรื่องอายุความเนี่ยเข้ามาเรียนรู้กันแต่ก่อนอื่นเนี่ยที่เราเนี่ยนะครับจะเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้นะครับทนายอ้อนะครับก็อยากขออนุญาตนำเรียนเนี่ยให้เราเนี่ยเข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับคดีนี้ครับศาลเนี่ยนะครับท่านเนี่ยหยิบยกนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยยี่สิบ มาตรา สี่ร้อยสามสิบสอง มาตรา สี่ร้อยสี่สิบแปด วรรคหนึ่งเข้ามาปรับด้วยนะครับมาตรา สี่ร้อยยี่สิบ นะครับวางหลักไว้แบบนี้นะครับว่าผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อนะครับทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดีแก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับเพื่อการนั้นมาตรา สี่ร้อยสามสิบสอง เนี่ยมีสามวรรคนะครับวรรคแรกวางหลักไว้แบบนี้นะครับว่าถ้าบุคคลหลายคนก่อให้เกิดความเสียหายแก่บุคคลอื่นนะครับโดยร่วมกันทำละเมิดท่านว่าบุคคลเหล่านั้นนะครับจะต้องร่วมกันรับผิดใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อความเสียหายนั้นความข้อนี้นะครับท่านให้ใช้ตลอดถึงกรณีที่ไม่อาจสืบรู้ตัวได้แน่ว่าในจำพวกที่ทำละเมิดร่วมกันนั้นคนไหนเป็นผู้ก่อให้เกิดความเสียหายนั้นด้วยนะครับวรรคสองนะครับบุคคลผู้ยุยงส่งเสริมหรือช่วยเหลือในการกระทำละเมิดท่านก็ให้ถือว่าเป็นผู้กระทำละเมิดร่วมกันด้วยนะครับวรรคสามนะครับในระหว่างบุคคลทั้งหลายซึ่งต้องรับผิดร่วมกันนะครับใช้ค่าสินไหมทดแทนนั้นท่านว่าต่างต้องรับผิดเป็นส่วนนะครับเท่าเท่ากันเว้นแต่โดยพฤติการศาลจะวินิจฉัยเป็นประการอื่นนะครับมาตรา สี่ร้อยสี่สิบแปด เนี่ยมีสองวรรควรรคหนึ่งวางหลักไว้แบบนี้นะครับว่าสิทธิเรียกร้องค่าเสียหายอันเกิดแต่มูลละเมิดนั้นท่านว่าขาดอายุความนะครับเมื่อพ้นหนึ่งปีนับตั้งแต่วันที่ผู้เสียหายนะครับรู้ถึงการละเมิดและรู้ตัวผู้จะพึงต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับหรือเมื่อพ้นสิบปีนับตั้งแต่วันที่ทำละเมิดวรรคสองนะครับแต่ถ้าเรียกร้องค่าเสียหายในมูลอันเป็นความผิดที่มีโทษตามกฎหมายลักษณะอาญานะครับและมีกำหนดอายุความทางอาญายาวกว่าที่กล่าวมานั้นไซท่านให้เอาอายุความที่ยาวกว่านั้นมาบังคับนะครับคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ วรรคห้านะครับเข้ามาปรับด้วยนะครับคดีนี้วรรคห้าวางหลักไว้แบบนี้นะครับในกรณีที่บุคคลนะครับซึ่งเป็นคู่ความร่วมในคดีที่มีมูลความแห่งคดีนะครับเป็นการชำระหนี้อันไม่อาจแบ่งแยกได้ต่างยื่นอุทธรณ์หรือฎีกาแยกกันนะครับโดยต่างได้เสียค่าขึ้นศาลในชั้นอุทธรณ์หรือฎีกานะครับตามความในวรรคสองหากค่าขึ้นศาลดังกล่าวนะครับเมื่อรวมกันแล้วมีจำนวนสูงกว่าค่าขึ้นศาลที่คู่ความเหล่านั้นเนี่ยต้องชำระ ในกรณีที่ยื่นอุทธรณ์หรือฎีการ่วมกันนะครับให้ศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกานะครับแล้วแต่กรณีมีคำสั่งคืนค่าขึ้นศาลนะครับส่วนที่เกินแก่คู่ความเหล่านั้นตามส่วนของค่าขึ้นศาลนะครับที่คู่ความแต่ละคนเนี่ยได้ชำระไปในเวลาที่ศาลนั้นมีคำพิพากษาหรือคำสั่งนะครับคดีนี้ครับแม้อาการป่วยของโจทก์นะครับจะเกิดขึ้นจากความผิดปกติในร่างกายของโจทก์เองนะครับโดยจำเลยทั้งสองเนี่ยมิได้เป็นผู้ก่อให้เกิดขึ้นหรือกระทำการใดๆให้โจทก์นะครับเกิดโรคมะเร็งก็ตามแต่การแจ้งผลการตรวจผิดพลาดนะครับทำให้อาการโรคมะเร็งไตนะครับของโจทก์เนี่ยลุกลามแพร่กระจายไปยังอวัยวะอื่นๆอีกนะครับโดยตามใบมรณบัตรเนี่ยยังระบุว่าโรคมะเร็งนะครับของโจทก์เนี่ยลุกลามแพร่กระจายนะครับไปยังสมองเป็นเหตุให้โจทก์นะครับถึงแก่ความตายในที่สุดนะครับฎีกาของจำเลยที่หนึ่งในประเด็นที่ว่าจำเลยทั้งสองเนี่ยมิได้ร่วมกันกระทำละเมิดต่อโจทก์นะครับจึงฟังไม่ขึ้นอายุความนะครับฟ้องเรียกค่าเสียหายนะครับอันเกิดแต่มูลละเมิดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยสี่สิบแปด วรรคหนึ่งบัญญัติว่าขาดอายุความนะครับเมื่อพ้นหนึ่งปีนับตั้งแต่วันที่โจทก์รู้ถึงการละเมิดนะครับและรู้ตัวผู้จะพึงต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนนั้นอายุความนะครับจะเริ่มนับต่อเมื่อผู้ต้องเสียหายนะครับรู้ถึงการละเมิดและรู้ตัวผู้พึงจะต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับเมื่อโจทก์เนี่ยทราบว่าจำเลยที่หนึ่งและที่สองนะครับแจ้งผลการตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยผิดพลาดไปจากความจริงนะครับเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งเมื่อนับถึงวันฟ้องนะครับคือวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับยังไม่พ้นกำหนดหนึ่งปีคดีของโจทก์นะครับจึงยังไม่ขาดอายุความตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา สี่ร้อยสี่สิบแปด วรรคหนึ่งฎีกาข้อนี้ของจำเลยที่หนึ่งฟังไม่ขึ้นเช่นกันนะครับอันหนึ่งนะครับทุนทรัพย์ที่พิพาทในชั้นอุทธรณ์สำหรับจำเลยทั้งสองนะครับเป็นเงินเนี่ย หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบสอง บาทซึ่งต้องเสียค่าขึ้นศาลนะครับชั้นอุทธรณ์เนี่ยเป็นเงินนะครับ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด บาทแต่จำเลยทั้งสองนะครับชำระค่าขึ้นศาลชั้นอุทธรณ์เนี่ยมาเพียงคนละ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด บาทจึงชำระค่าขึ้นศาลชั้นอุทธรณ์นะครับขาดไปคนละ หนึ่งพันสี่สิบ บาทนะครับส่วนทุนทรัพย์ที่พิพาทกันในชั้นฎีกานะครับสำหรับจำเลยทั้งสองเนี่ยเป็นเงินนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซึ่งต้องเสียค่าขึ้นศาลชั้นฎีกานะครับเป็นเงินเนี่ย ห พันสามร้อย บาทและจำเลยทั้งสองเนี่ยเสียถูกต้องครบถ้วนแต่เนื่องจากคดีนี้นะครับจำเลยทั้งสองเนี่ยเป็นจำเลยร่วมในมูลความแห่งคดีนะครับเป็นการชำระหนี้อันไม่อาจแบ่งแยกได้นะครับและจำเลยทั้งสองเนี่ยต่างได้ยื่นอุทธรณ์และยื่นฎีกาแยกกันโดยต่างได้เสียค่าขึ้นศาลนะครับในชั้นอุทธรณ์และฎีกาดังกล่าวเนี่ยซึ่งค่าขึ้นศาลเช่นว่านั้นนะครับเมื่อรวมกันแล้วมีจำนวนสูงกว่าที่จำเลยทั้งสองนะครับจะต้องชำระในกรณียื่นอุทธรณ์และยื่นฎีการ่วมกันกรณีนะครับจึงต้องด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบวรรคห้าที่ศาลอุทธรณ์และศาลฎีกานะครับจะต้องมีคำสั่งคืนค่าขึ้นศาลส่วนที่เกินแก่จำเลยทั้งสองนะครับตามส่วนของค่าขึ้นศาลชั้นอุทธรณ์และชั้นฎีกาที่แต่ละคนนะครับได้ชำระเกินไปเมื่อศาลอุทธรณ์นะครับมิได้สั่งคืนค่าขึ้นศาลส่วนที่เกินแก่จำเลยทั้งสองศาลฎีกานะครับจึงเห็นสมควรแก้ไขให้ถูกต้องได้นะครับโจทก์นะครับฟ้องนะครับและแก้ไขคำฟ้องขอให้บังคับจำเลยทั้งสองนะครับร่วมกันหรือแทนกันนะครับชำระเงินนะครับจำนวน แปดล้านสามหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีของต้นเงินดังกล่าวนะครับนับถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์จำเลยทั้งสองเนี่ยให้การขอให้ยกฟ้องคดีเนี่ยครับศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยพิจารณาแล้วนะครับท่านเนี่ยพิพากษาให้จำเลยทั้งสองนะครับร่วมกันชำระเงินนะครับจำนวน หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบสอง บาทพร้อมดอกเบี้ยนะครับอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีของต้นเงินจำนวนดังกล่าวนับถัดจากวันฟ้องนะครับวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์กับให้จำเลยทั้งสองนะครับร่วมกันใช้ค่าวิชาธรรมเนียมแทนโจทก์นะครับโดยกำหนดค่าทนายความเนี่ยให้ แปดพัน บาทเฉพาะค่าขึ้นศาลเนี่ยนะครับให้ใช้แทนเท่าทุนทรัพย์ที่โจทก์ชนะคดีนะครับคดีเนี่ยครับจำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สองนะครับยื่นอุทธรณ์ขึ้นมาสู่ศาลอุทธรณ์นะครับระหว่างพิจารณาของศาลอุทธรณ์นะครับโจทก์เนี่ยถึงแก่ความตายนายกฤษดานะครับทายาทของโจทก์เนี่ยยื่นคำร้องขอเข้าเป็นคู่ความแทนนะครับศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านมีคำสั่งอนุญาตนะครับคดีเนี่ยครับศาลอุทธรณ์นะครับท่านเนี่ยพิจารณาแล้วเนี่ยท่านพิพากษาแก้เป็นว่าให้จำเลยทั้งสองนะครับร่วมกันชำระเงินนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพร้อมดอกเบี้ยนะครับในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีของต้นเงินดังกล่าวนะครับนับถัดจากวันฟ้องวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สอง พันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์นะครับกับให้จำเลยทั้งสองเนี่ยใช้ค่าทนายความชั้นอุทธรณ์นะครับแทนโจทก์เนี่ย แปดพัน บาทนอกจากที่แก้นะครับให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นคดีเนี่ยครับโจทก์และจำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สองเนี่ยยื่นฎีกาขึ้นมานะครับสู่ศาลฎีกานะครับคดีเนี่ยครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยพิจารณาแล้วเนี่ยท่านวินิจฉัยว่าแบบนี้นะครับว่าข้อเท็จจริงนะครับที่ศาลอุทธรณ์รับฟังมาเนี่ยซึ่งโจทก์กับจำเลยที่หนึ่งและที่สองนะครับมิได้ฎีกาโต้เถียงกันเป็นอย่างอื่นเนี่ยรับฟังเป็นยุติได้ว่าจำเลยที่หนึ่งนะครับเป็นนิติบุคคลประเภทบริษัทจำกัดประกอบกิจการโรงพยาบาลเอกชนนะครับจำเลยที่สองเนี่ยเป็นแพทย์ประจำโรงพยาบาลจำเลยที่หนึ่งนะครับเมื่อวันที่สี่สิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าโจทก์เนี่ยนะครับไปรับบริการตรวจสุขภาพนะครับที่โรงพยาบาลจำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่หนึ่งเนี่ยนะครับมอบหมายให้จำเลยที่สองเนี่ยเป็นแพทย์ผู้ทำการตรวจร่างกายของโจทก์นะครับต่อมาเนี่ยจำเลยทั้งสองเนี่ยส่งผลการตรวจตามรายงานการตรวจสุขภาพนะครับให้แก่โจทก์โดยจำเลยที่สองนะครับลงลายมือชื่อเป็นแพทย์ผู้ตรวจนะครับระบุผลการตรวจเอ็กซเรย์นะครับในข้อที่สี่ว่าตรวจเอ็กซเรย์ช่องท้องนะครับส่วนบนเนี่ยเพื่อดูตับถุงน้ำดีตับอ่อนม้ามไตทั้งสองข้างปกตินะครับครั้นต่อมาประมาณปลายเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับโจทก์เนี่ยมีอาการปวดท้องและท้องอืดนะครับจึงไปตรวจรักษากับแพทย์ที่โรงพยาบาลธนบุรีหนึ่งโรงพยาบาลธนบุรีสองและโรงพยาบาลราชวิถีนะครับกับตรวจพบว่าโจทก์เนี่ยนะครับมีก้อนเนื้อมะเร็งที่บริเวณไตข้างขวานะครับจึงเข้ารับการรักษาโดยการผ่าตัดไตข้างขวาออกนะครับคดีเนี่ยมีปัญหาที่จะต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์กับจำเลยที่หนึ่งและที่สองว่าจำเลยทั้งสองนะครับทำละเมิดต่อโจทก์หรือไม่เห็นว่านะครับนอกจากมรณบัตรที่แสดงสาเหตุของความตายนะครับของโจทก์จะเป็นเอกสารประกอบการยื่นคำร้องขอเข้าเป็นคู่ความแทนที่โจทก์ผู้มรณะนะครับมิใช่พยานหลักฐานในคดีนี้ที่จำเลยที่หนึ่งนะครับจะนำมากล่าวอ้างอ้างในฎีกาได้แล้วแม้หากจะรับฟังนะครับถึงสาเหตุการตายของโจทก์ตามใบมรณบัตรฉบับนี้ก็ยังเป็นข้อสนับสนุนให้เห็นว่านะครับผลแห่งการระบุในรายงานการตรวจสุขภาพนะครับทำให้โรคมะเร็งไตของโจทก์เนี่ยนะครับลุกลามแพร่กระจายไปยังสมองนะครับเป็นเหตุให้ในที่สุดเนี่ยโจทก์นะครับถึงแก่ความตายด้วยโรคมะเร็งสมองนั่นเองเพราะปรากฏตามบทความทางวิชาการนะครับด้วยว่าอาการลุกลามนะครับไปยังอวัยวะอื่นๆเนี่ยมะเร็งไตเนี่ยอาจลุกลามไปยังอวัยวะอื่นๆอันได้แก่ปอดกระดูกหรือสมองก็ได้นะครับจึงยิ่งเป็นผลสนับสนุนนะครับให้เห็นถึงการร่วมกันกระทำละเมิดของจำเลยทั้งสองต่อโจทก์ให้มีน้ำหนักเชื่อถือได้มากยิ่งขึ้นนะครับฎีกาของจำเลยที่หนึ่งในประเด็นว่า จำเลยทั้งสองนะครับมิได้ร่วมกันทำละเมิดต่อโจทก์จึงฟังไม่ขึ้นนะครับปัญหาที่จะต้องวินิจฉัยประเด็นสุดท้ายที่จำเลยที่หนึ่งนะครับฎีกาว่าคดีโจทก์เนี่ยนะครับขาดอายุความโดยจำเลยที่หนึ่งนะครับฎีกาว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ โจทก์เนี่ยนะครับไปตรวจร่างกายนะครับด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่โรงพยาบาลธนบุรีหนึ่งผลการตรวจนะครับปรากฏว่ามีก้อนเนื้อที่บริเวณไตข้างขวามาหลายปีแล้วเนื่องจากก้อนเนื้อมีขนาดใหญ่นะครับแสดงว่าโจทก์เนี่ยต้องทราบผลการตรวจตั้งแต่วันดังกล่าวนะครับแต่โจทก์เนี่ยนำคดีมาฟ้องจำเลยทั้งสองนะครับในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จึงเกินกำหนดอายุความนะครับหนึ่งปีนั้นเห็นว่านะครับอายุความฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายนะครับอันเกิดแต่มูลละเมิดซึ่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา สี่ร้อยสี่สิบแปด วรรคหนึ่งบัญญัติว่าขาดอายุความนะครับเมื่อพ้นหนึ่งปีนับตั้งแต่วันที่ผู้ต้องเสียหายรู้ถึงการละเมิดและรู้ตัวผู้จะพึงต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนนั้นอายุความนะครับจะเริ่มนับก็ต่อเมื่อผู้ต้องเสียหายนะครับรู้ถึงการละเมิดและรู้ตัวนะครับผู้จะต้องพึงชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่โรงพยาบาลธนบุรีนะครับแจ้งผลการตรวจด้วยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ว่าปรากฏว่ามีก้อนเนื้อนะครับที่บริเวณไตข้างขวามานานหลายปีแล้วก็ตามลำพังข้อเท็จจริงเพียงเท่านี้นะครับยังไม่เพียงพอที่จะรับฟังว่าโจทก์นะครับผู้ต้องเสียหายเนี่ยรู้ถึงการร่วมกันทำละเมิดของจำเลยทั้งสองนะครับข้อเท็จจริงเพียงเท่าที่กล่าวนะครับอาจทำให้โจทก์นะครับรู้สึกฉงนสงสัยว่าเหตุใดนะครับจึงแตกต่างขัดแย้งกับผลการตรวจสุขภาพประจำปีของจำเลยที่หนึ่งและที่สองจึงระบุว่าผลการตรวจอัลตราซาวด์นะครับช่องท้องส่วนบนปกตินะครับเป็นเหตุให้โจทก์นะครับต้องขอรายงานผลการตรวจช่องท้องด้วยเครื่องตรวจคลื่นเสียงนะครับความถี่สูงหรือใบอัลตราซาวด์นะครับมาจากจำเลยที่หนึ่งเมื่อวันที่ห้ากรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ จึงทราบข้อเท็จจริงว่าจำเลยที่หนึ่งและที่สองนะครับแจ้งผลการตรวจสุขภาพประจำปีตามรายงานการตรวจสุขภาพนะครับผิดพลาดไปจากความเป็นจริงกรณีนะครับจึงต้องถือว่าโจทก์เนี่ยนะครับเพิ่งรู้ถึงการกระทำละเมิดของจำเลยที่หนึ่งและที่สองนะครับและรู้ตัวว่าจำเลยที่หนึ่งและที่สองเนี่ยจะพึงต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยให้แก่โจทก์ในวันดังกล่าวคือวันที่ห้ากรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งเมื่อนับถึงวันฟ้องนะครับคือวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ยังไม่พ้นกำหนดหนึ่งปีคดีของโจทก์นะครับจึงยังไม่ขาดอายุความตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา สี่ร้อยสี่สิบแปด วรรคหนึ่งฎีกาข้อนี้ของจำเลยที่หนึ่งฟังไม่ขึ้นเช่นกันอันหนึ่งนะครับทุนทรัพย์ที่พิพาทกันในชั้นอุทธรณ์สำหรับจำเลยทั้งสองนะครับเป็นเงินเนี่ย หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบสอง บาทซึ่งต้องเสียค่าขึ้นศาลชั้นอุทธรณ์นะครับเป็นเงินเนี่ย สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด บาทแต่จำเลยทั้งสองนะครับชำระค่าขึ้นศาลชั้นอุทธรณ์เนี่ยมาเพียงคนละ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด บาทจึงชำระค่าขึ้นศาลชั้นอุทธรณ์นะครับขาดไปคนละ หนึ่งพันสี่สิบ บาทส่วนทุนทรัพย์ที่พิพาทกันในชั้นฎีกานะครับสำหรับจำเลยทั้งสองเนี่ยเป็นเงินนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซึ่งต้องเสียค่าขึ้นศาลนะครับชั้นฎีกาเนี่ยเป็นเงินนะครับ หกพันสามร้อย บาทและจำเลยทั้งสองเนี่ยเสียถูกต้องครบถ้วนนะครับแต่เนื่องจากคดีนี้นะครับจำเลยทั้งสองเนี่ยเป็นจำเลยร่วมนะครับในคดีที่มูลความแห่งคดีเนี่ยเป็นการชำระหนี้อันไม่อาจแบ่งแยกได้นะครับและจำเลยทั้งสองเนี่ยต่างได้ยื่นอุทธรณ์และยื่นฎีกาแยกกันนะครับโดยต่างได้เสียค่าขึ้นศาลนะครับในชั้นอุทธรณ์และชั้นฎีกาดังกล่าวนะครับซึ่งค่าขึ้นศาลเช่นว่านั้นเมื่อรวมกันแล้วนะครับมีจำนวนสูงกว่าที่จำเลยทั้งสองเนี่ยต้องชำระในกรณียื่นอุทธรณ์และยื่นฎีการ่วมกันนะครับกรณีเนี่ยจึงต้องด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบ วรรคห้าที่ศาลอุทธรณ์นะครับและศาลฎีกาเนี่ยจะต้องมีคำสั่งคืนค่าขึ้นศาลส่วนที่เกินนะครับแก่จำเลยทั้งสองตามส่วนของค่าขึ้นศาลชั้นอุทธรณ์และชั้นฎีกานะครับที่แต่ละคนเนี่ยได้ชำระเกินไปนะครับเมื่อศาลอุทธรณ์นะครับมิได้สั่งคืนค่าขึ้นศาลส่วนที่เกินนะครับแก่จำเลยทั้งสองศาลฎีกานะครับจึงเห็นสมควรนะครับสั่งแก้ไขเสียให้ถูกต้องด้วยพิพากษาแก้เป็นว่าให้บังคับจำเลยที่หนึ่งนะครับและที่สองเนี่ยไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นให้จำเลยทั้งสองนะครับร่วมกันชดใช้ค่านิชาธรรมเนียมชั้นฎีกาแทนโจทก์นะครับโดยกำหนดค่าทนายความชั้นฎีกานะครับ แปดพัน บาทคืนค่าขึ้นศาลชั้นอุทธรณ์และค่าขึ้นศาลชั้นฎีกานะครับตามส่วนที่จำเลยทั้งสองชำระเกินแก่จำเลยทั้งสองนอกจากที่แก้นะครับให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่ง ห้าศูนย์หกเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรหรือในบางครั้งนะครับคู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยนะครับหรือคู่กรณีเนี่ยพยายามจะเยียวยาให้ท่านน้อยเกินสมควรนะครับหรือคดีของท่านเนี่ยมีความล่าช้าถ้าท่านติดขัดปัญหาในลักษณะแบบนี้นะครับลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานทนายอ้อนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยยินดีให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านนะครับจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับท่านเนี่ยจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีต่อไปเรายินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับสำหรับคนที่รู้ตัวนะครับว่าขับรถไปเฉี่ยวชนผู้อื่นนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือเราขับรถไปเฉี่ยวชนผู้อื่นนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตายถ้าเรารู้ตัวว่าเราเป็นฝ่ายผิดนะครับท่านเนี่ยต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บนะครับหรือว่าท่านเนี่ยต้องรีบเข้าไปเยียวยาครอบครัวของผู้สูญเสียเลยนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับทนายอ้อเนี่ยอยากนำเรียนนะครับว่าอยากให้ท่านนะครับตรวจสอบดูนะครับว่ารถเราเนี่ยพรบหรือประกันภาคบังคับขาดหรือไม่เราอย่าปล่อยให้รถเรานะครับพรบหรือประกันภาคบังคับขาดนะครับและนอกจากเราเนี่ยจะซื้อพรบหรือจะทำประกันภาคบังคับแล้วนะครับท่านเนี่ยควรที่จะต้องซื้อประกันภาคสมัครใจเนี่ยนะครับติดรถเอาไว้เลยนะครับเวลาเราเลือกซื้อประกันภาคสมัครใจนะครับท่านแจ้งกับบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับหรือแจ้งกับโบรกเกอร์นะครับว่าท่านเนี่ยประสงค์นะครับจะซื้อความคุ้มครองนะครับชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสักหนึ่งล้านบาทนะครับต่อคนนะครับต่อครั้งเนี่ยวงเงินสักสิบล้านบาทนะครับคุ้มครองในส่วนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสักห้าล้านบาทเวลาเราขับรถไปนะครับเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับอย่างน้อยเลยเนี่ยก็จะมีบริษัทผู้รับประกันภัยเนี่ยเขาเข้ามารองรับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อครับก็ได้นำเก็บสาระความรู้ดีๆนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆมาเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สละเวลาดูรายการของเรานะครับวันนี้ต้องขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ